ท้องฟ้าก้อนเมฆ แสงตะวันชื่นแจ่มใส มีความสุขค่ะ ธรรมชาติยามเช้า อรุณสวัสดิ์ค่ะ สำเร็จค่ะ สมหวังกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เนี่ยนะคะ ตื่นแต่เช้ามาเดินออกกำลังกายในสวน เห็นแสงจังเลย ตรงหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน แสงตะวัน สวยงามจังเลย ต้นไม้ นกบินเต็มท้องฟ้าเลย อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลยค่ะ อู้ นกเยอะแยะ นกบินเต็มท้องฟ้าเลย อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลยค่ะ อู้ นกเยอะแยะ สวยจังเลยค่ะ เป็นปุยนุ่นสีขาว สวยงามจังเลย แสงตะวัน สวย นกบินเต็มท้องฟ้าเลย อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลยค่ะ อู้ นกเยอะแยะชื่นแจ่มใส มีความสุขค่ะ ธรรมชาติยามเช้า ชื่นแจ่มใส มีความสุขค่ะ ธรรมชาติยามเช้า เช้า ท้องฟ้าก้อนเมฆจังเลย ฟังเสียงธรรมชาติ เสียงนกค่ะทุกท่าน ท้องฟ้าก้อนเมฆ แสงตะวัน สวยจังเลยค่ะ เป็นปุยนุ่นสีขาว สวยงามจังเลย แสงตะวัน สวยแสงตะวันแต่เช้าเลย สว่างจ้า อากาศกำลังดีเลยค่ะ ลมพัดแล้วสวยงามมากเลยนะคะ กำลังงามเลยค่ะ เขาได้รับน้ำฝนนะคะทุกท่าน สวยมากเลยค่ะ สวยจังเลย ก้อนเมฆ สวยมากเลยค่ะ เป็นปุยนุ่นสีขาว สีขาว ธรรมชาติดีเย็นเลยนะคะ ยามเช้า นกกาบินออกจากรัง อากาศกำลังดีเลย ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลย ท้องฟ้าแจ่มใส ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอค่ะทุกท่าน อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวยงามจังเลย ท้องฟ้าก้อนเมฆ แสงตะวันเลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ที่รับชมคลิปค่ะ ธรรมชาติสวยงาม สวยงามจังเลย ไม้เขียวชอุ่มไปหมดเลยค่ะ เมื่อคืนฝนตกค่ะทุกท่าน ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอค่ะทุกท่านไม้เขียวชอุ่มไปหมดเลยค่ะ เมื่อคืนฝนตกค่ะทุกท่าน วันนี้เห็น อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้า ท้องฟ้าก้อนเมฆ ท้องฟ้าโล่งเลยค่ะ อากาศกำลังดีเลย นี่ค่ะ แสงตะวัน รับอรุณยามเช้าก้อนเมฆ สวยมากเลยค่ะ เป็นปุยนุ่นสีขาวสีขาว ธรรมชาติดีจังเลย ตรงหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน แสงตะวัน สวยงามจังเลย ต้นไม้ตะวัน ส่องมาสวยงามมากเลยค่ะ อากาศกำลังดีเลย ท้องฟ้าเย็นเลยนะคะ ยามเช้า นกกาบินออกจากรัง ตะวัน ส่องมาสวยงามมากเลยค่ะ อากาศกำลังดีเลย ท้องฟ้าเลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ที่รับชมคลิปค่ะ ธรรมชาติสวยงาม สวยงามจังเลย สำเร็จค่ะ สมหวังกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เนี่ยนะคะ ตื่นแต่เช้ามาเดินออกกำลังกายในสวน เห็นแสงชื่นแจ่มใส มีความสุขค่ะ ธรรมชาติยามเช้า ตะวัน ส่องมาสวยงามมากเลยค่ะ อากาศกำลังดีเลย ท้องฟ้าเย็นเลยนะคะ ยามเช้า นกกาบินออกจากรัง แเลย มีความสุขนะคะทุกท่าน เฮงเฮง อรุณสวัสดิ์ค่ะ เย็นเลยนะคะ ยามเช้า นกกาบินออกจากรัง ก้อนเมฆ สวยมากเลยค่ะ เป็นปุยนุ่นสีขาวสีขาว ธรรมชาติดีแสงตะวันยามเช้า รับอรุณค่ะทุกท่าน สดสวยจังเลยค่ะ เป็นปุยนุ่นสีขาว สวยงามจังเลย แสงตะวัน สวยสวยจังเลยค่ะ เป็นปุยนุ่นสีขาว สวยงามจังเลย แสงตะวัน สวยเลยรวยร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะคะ สิ่งใดที่ทำก็ขอให้แสงตะวันยามเช้า รับอรุณค่ะทุกท่าน สดใสเขียวชอุ่มไปหมดเลยค่ะ เมื่อคืนฝนตกค่ะทุกท่านชื่นแจ่มใส มีความสุขค่ะ ธรรมชาติยามเช้า ก้อนเมฆ สวยมากเลยค่ะ เป็นปุยนุ่นสีขาวสีขาว ธรรมชาติดีไม้เขียวชอุ่มไปหมดเลยค่ะ เมื่อคืนฝนตกค่ะทุกท่านแสงตะวันยามเช้า รับอรุณค่ะทุกท่าน สดสวยจังเลยค่ะ เป็นปุยนุ่นสีขาว สวยงามจังเลย แสงตะวัน สวยสำเร็จค่ะ สมหวังกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เนี่ยนะคะ ตื่นแต่เช้ามาเดินออกกำลังกายในสวน เห็นแสง อากาศกำลังดีเลย ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลย ท้องฟ้าแจ่มใส ชื่นแจ่มใส มีความสุขค่ะ ธรรมชาติยามเช้า เลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ที่รับชมคลิปค่ะ ธรรมชาติสวยงาม แล้วสวยงามมากเลยนะคะกำลังงามเลยค่ะ เขาได้รับน้ำฝนนะคะทุกท่าน สวยมากเลยค่ะ สวยจังเลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ที่รับชมคลิปค่ะ ธรรมชาติสวยงาม ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอค่ะทุกท่าน แสงตะวันแต่เช้าเลย สว่างจ้า อากาศกำลังดีเลยค่ะ ลมพัดเลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ที่รับชมคลิปค่ะ ธรรมชาติสวยงาม ท้องฟ้าโล่งเลยค่ะ อากาศกำลังดีเลย นี่ค่ะ แสงตะวัน